สวัสดีครับ praphanprom channel ครับ มื้อนี้สิมาหาทำถ่ายคลิปเกี่ยวกับว่าไอ้ วัดพระพุทธศาสนาของญี่ปุ่นเนาะเป็นศาลพระภูมินะครับว่าสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับ สิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเรื่องไอ้ เกี่ยวกับศาลพระภูมินะครับเนาะมื้อนี้เนาะก็เลยมีโอกาสก็เลยสิหา ถ่ายทำเกี่ยวกับศาลพระภูมิ คือคล้ายๆเป็นหลวงปู่ที่เพิ่นสร้างคือศาลบ้านเฮานะครับ คือเพิ่นเฮ็ดขึ้นแล้วก็ มีคนไปกราบไหว้นะครับ อันนี้ผมจะไปหาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่า ประเพณีบ้านเมืองเพิ่นเป็นจั่งใดนะก็เลยไปถ่ายทำอันนี้บ่แม่นหม้องใหญ่นะครับนะหม้องน้อยๆนะเป็นศาลพระภูมิน้อยนะ คือก็มันบ่แม่นสถานที่ท่องเที่ยวนะสถานที่ท่องเที่ยวผมจะไปอีกต่างหากเนาะ อันนี้ก็สิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง อันน้อยๆก่อนเนาะ จนกว่าสิอันมีเวลาไปหาถ่ายหม้องใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะเป็นวัดเป็นวาที่ใหญ่ๆที่เขาไปเที่ยวท่องเที่ยวกันนะ อันนี้สิไปหาถ่ายทำอันน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็เอาแค่นี้เนาะครับเนาะติดตามเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ของเมืองญี่ปุ่นเนาะแต่บ่มีพระบ่มีคนอยู่ดอก ก็มีอยู่อยู่นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่คือวัดบ้านเฮาเนาะ แต่ผมสิเฮ็ดพี่น้องเบิ่งเนาะถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นพระเป็นปั้นพุทธรูปไว้เนาะ นี่แหละครับพระเมืองญี่ปุ่นเพิ่น เนาะสถานที่บูชาที่ว่าเพิ่นเฮ็ด เนาะ โอ้งามหลายครับเพิ่นตกแต่งใหม่อย่างงามเลยนะ เนาะ ใหม่อย่างงามเลย จะขายเป็น ปราสาทบ่หรือจั่งใดเนาะ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดงามดีเนาะ ข้างๆก็เป็นปราสาทนะ คล้ายๆ ที่เอากระดูกมาวางไว้นะ ผม ครับสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิมา ถ่ายเอาหม้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ที่ว่าเป็นบันไดขึ้นเนาะ อยู่บนเขาครับ ก็สิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง แล้วหม้องนี้ก็หม้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คล้ายๆเป็น ปู่คือบ้านเฮานี่นะ ลักษณะจั่งซี้ล่ะครับ คล้ายๆเป็นปู่ บ้านของเมืองญี่ปุ่นเนาะเพิ่นก็เคารพนับถือกัน นะครับเนาะ นี่ก็ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หม้องหนึ่งเนาะ ครับ อันนี้ก็ว่าพอหม้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หม้องหนึ่งเนาะครับเนาะก็เลยถ่ายทำพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอยู่เนาะ ครับเดี๋ยวผมจะไปหม้องหนึ่งครับ เอิ้นนกเป็ดเนาะ ที่เขาเจ้าบ่กินกันเนาะในเมืองญี่ปุ่นเนาะ นกเป็ด ปลาข้อแมว มีโอกาสไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ผม มันก็ ก็เลยมีโอกาสมาก็เลยเห็นผ่านที่ว่า ปราสาทเนาะเขาเอิ้นปราสาทญี่ปุ่นเนาะอันนี้เรือนชานก็อยู่ใกล้ๆนะครับปราสาทของญี่ปุ่นเนาะ ก็คล้ายๆเขาเจ้าเก็บกระดูกกับหยังมาฝัง เอามาใส่ธาตุนะนี่คือธาตุของเมืองญี่ปุ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดกัน อันนี้ก็เรือนชาน แล้วนกก็หยอกกันนะ พูดถึงนกนี่ก็ถึงว่า บ่มีผู้กินนะ แต่เขาเจ้าบ่กินกันนะครับนก ครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หม้องหนึ่งเด้อครับเด้อถ่ายพี่น้องเบิ่ง ครับ เออ ทางขึ้นไปกราบไหว้นะครับเนาะ ประชาชนมา นี่ก็ระฆังนะครับระฆังใหญ่เนาะ ครับ ที่เพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกัน เนาะ ครับ ขออภัยเด้อลูกหลานมา เล่น ครับศาลปู่เพิ่นอยู่เนาะ อ๋อ ต้นไม้จักว่าจักปีแล้วเนาะต้นไม้เนาะ ครับ ที่บริเวณวัดนะครับ บริเวณวัดเนาะ อันนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่น เฮ็ดไว้นะครับ ให้ชาวบ้านชาวเมืองเข้าไปเบิ่งข้างในนะ เป็นการเป็นงานเพิ่นค่อยเปิดนะ คิดว่านะครับ การเป็นงานเพิ่นค่อยเปิดค่อยหยังให้ ประชาชนได้เบิ่งได้แยงได้เบิ่งได้ชมเนาะ คิดว่านะครับ เบิ่งต้นไม้ใหญ่โอ้จักว่าจักปีแล้วนะ สดชื่น แจ่มใสเนาะ ครับอันนี้ก็คือ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับหม้องนึงเนาะ อันนี้ผมก็ ว่าจะถ่ายทำส่ำนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวก็ คันเราถ่ายหลายเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปจั่งซี้นะแล้วก็งวดหน้าก็ค่อย สิทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะตอนนี้ก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับ ครับอันนี้ครับเป็นหม้องเดียวกันนะครับอยู่ชั้นล่างเนาะ ครับก็จะเฮ็ดงดงามนะไว้ให้ชาวบ้านชาวเมืองกราบไหว้เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ